ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ถ้าเราจะดัดโช้คแผงคอ เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ มันมีอยู่3อย่างนะครับที่เราจะ จำเป็นจะต้องรู้นะครับ ก่อน ที่เราจะเริ่มดัดโช้คแผงคอครับ อย่างแรกก็คือ แนวแกนโช้คแผงคอ อย่างที่สองก็คือระนาบครับและอย่างสุดท้าย ก็คือฉากครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากนะครับ สามอย่างเนี้ย คือสิ่งที่เราจะต้องวัด เพื่อให้กลับ ไปสู่ค่าเดิม ของโรงงานนะครับ เพื่อ ให้มัน ย้อนกลับไปเหมือนตอนที่มันยังไม่ได้ชนน่ะ เหมือนตอนที่มันยังไม่เสียหายอ่ะ เราก็ต้องเช็คใน3จุดเนี้ยครับ อย่างที่ใน วิดีโอที่กำลังดัดอยู่เนี่ยครับ กำลังวัดอยู่เป็นการวัดแนวแกนโช้คแผงคอนะครับ ส่วนการดัดเป็นดัดทั้ง ระนาบทั้งแนวแกนโช้คแผงคอ ดัดแล้วเราก็เอามาวัดเอามาเช็คดูนะครับ อันนี้เป็นเช็คฉากนะครับ ฉากก็มีในส่วนของฉากของโช้คแล้วก็ฉากของแกนแผงคอด้วยนะครับ3อย่างที่บอกไปนะครับแนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉาก อันนี้คือการดัดฉากนะครับคือโช้คมันหุบมากเกินไปมันไม่ได้ฉากวิธีการดัดก็ดัดแบบนี้นะครับ ดัดทางครับดัดให้มันทางให้โช้คมันอ้าให้มันได้ฉากครับให้มันคืนมา ค่ามาตรฐานของโรงงานนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ ก็มีคนมาถามว่าเอ๊ะแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่า ค่ามาตรฐานที่มาจากโรงงานมันเท่าไหร่ โอ้โหตอบไงดีเนี่ย ถ้าวัดแล้วมันได้ฉากได้ระนาบ ได้แนวแกนโช้คแผงคอมันจะคืนค่าโรงงานเองเลยครับ อย่างนี้ดีกว่า ให้ผมอธิบายไม่รู้ผมอธิบายเข้าใจป่ะ คือของที่มันมาจากโรงงานนะครับ มันจะต้องได้ฉาก ได้แนวแกนโช้คแผงคอ แล้วก็ได้ระนาบมาจากโรงงานเลยไม่ว่ารุ่นไหนนะครับเหมือนกันหมด ทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบบไม่ว่าจะเป็น บังลมไม่บังลมหรือ แบบไหนก็แล้วแต่ครับมันต้องได้ค่านี้หมดเลย ทีนี้ อาจผมจะอธิบายยังไงดีถึงจะให้เข้าใจได้ ถ้าเราวัดฉากอย่างเงี้ยเราวัดฉากแล้วมันตั้งฉาก เราวัดเวอร์เนียร์แล้วมันได้เท่ากัน มันก็คือได้ฉากอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราวัดฉากแล้วมันได้อ่ะ มันได้ฉากแสดงว่าบนล่างมันต้องเท่ากันเราเวอร์เนียร์ recheck อีกรอบหนึ่ง ถ้าเวอร์เนียร์ recheck อีกหนึ่งรอบแล้วมันเท่ากัน มันก็โอเคหมดนะครับ ส่วนระนาบมันไม่ต้องเช็คเนาะมันไม่มีขนาดเนาะ ระนาบมันก็แค่เอาให้บังโคลนหน้ากับล้อหน้าตรงกลางกัน ทีนี้ ถ้าเราจะ รู้ได้ยังไงว่าค่าเริ่มต้นมาจากโรงงานมันเท่าไหร่ มันต้องอาศัยวัดจากเวอร์เนียร์ด้วยนะครับ ถ้าเราวัดจากเวอร์เนียร์มันจะได้ขนานกันเหรอครับ ถ้าฉากมันได้มันก็ต้อง ได้ความกว้างเท่ากันสมมติว่าท่านวัดฉากซ้ายขวาแล้วมันได้ แล้วท่านวัดเวอร์เนียร์แล้วมันไม่ได้ วัดตรงกลางได้ สมมุติว่าได้110วัดข้างตรงข้างล่างก็ต้องได้110เท่ากันนะครับ ถ้ามัน110กับ105ก็แสดงว่าหุบเข้า ถ้า110กับ115ก็แสดงว่าทางออก เราก็ต้องเอาฉากเช็คดูอีกทีหนึ่งครับว่า อันไหนมันหุบเข้าหรืออันไหนมันทางออก หรือว่ามันหุบทั้งสองข้างหรือมันทางทั้งสองข้างอะไรประมาณนี้ครับ มันอาจจะหุบข้างเดียวหรือทางข้างเดียวก็ได้ ส่วนแนวแกนโช้คแผงคอ ฉากไปแล้วระนาบไปแล้วแนวแกนโช้คแผงคอ มันต้องเป็นเส้นขนานกันนะครับ ระหว่าง แกนโช้คกับแกนแผงคอ มันจะต้อง ขนานกันอ่ะ มันไม่มีคำอื่นที่จะบรรยายได้อีกแล้ว ต้องขนานกันอย่างเดียวเลยครับถ้ามันขนานกันคือจบเลย ถ้ามันไม่ขนานกันก็แสดงว่า มันหุบเข้าหรือมันถ่างมันงุ้มเข้าอ่ะมันงุ้มเข้า ถ้ามันงุ้มเข้ามันก็จะทำให้ บังโคลนด้านหลังของบังโคลนหน้ามาชิดเครื่องยนต์หรือมาชิดด้านตัวถังมากเกินไป ถ้าเราดัดมากดัดเกินอ่ะ มันก็จะงุ้มออก ถ้าแนวแกนโช้คแผงคอไม่ได้นะมันก็จะงุ้มออกงุ้มออกเพราะเราดัดเกิน เพราะการชนเนี่ยมันชนเข้าในอยู่แล้ว ยังไงมันต้องงุ้มเข้าใน มันก็เราดัดเกินมันก็จะงุ้มออกงุ้มออกเสร็จปุ๊บ แฮนด์เนี่ยแฮนด์มันก็จะเข้ามาชิดตัวเราที่มันจะสรีระในการขับขี่มันก็จะเปลี่ยนไป บางทีมันก็ ต้องอาศัยหน้างานบอกครับ บางทีผมอธิบายผมก็ ไม่รู้จะอธิบายเป็นยังไงให้ท่านนึกภาพตามออก นอกจากเราต้องรู้แล้วว่า แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากมันได้ เมื่อเรารู้แล้ว ต่อมาคือต้องมีเครื่องมือ เนี่ยครับเครื่องมือดัดแกนแผงคอถ้าไม่มี โอ้โหมันก็ทำให้งานยากเนาะ มันจะไม่รู้จะดัดด้วยวิธีอะไร ดัดได้ไหมดัดได้ครับอย่างเงี้ยเนี่ยผมใช้เครื่องมือ ดัดแกนแผงคอ เครื่องมือในการถ่างก็มีตัวหนึ่งดัดให้โช้คถ่างดัดให้โช้คหุบ มีเครื่องมือ มีเครื่องมือวัด มีเครื่องมือทำให้มัน คืนค่าเดิมอะ แล้วก็วัดค่ามันเป็น มันก็จะประกอบด้วยประมาณนี้ครับ เรารู้3อย่าง แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉาก เรารู้มาจากเครื่องมือวัดครับ เครื่องมือที่เราใช้วัดก็จะมีฉาก มีเหล็กแป๊บ มีเหล็กฉาก แล้วมีเวอร์เนียร์ผมใช้แค่4อย่างนี้ครับ แล้วก็มีแท่นดัด แท่นรองวัด แท่นรองวัดระนาบอีกอันหนึ่งครับ ส่วนเครื่องมือหลักๆที่สำคัญคือแท่นดัดแกนโช้คแผงคอ แท่นทางโช้ค แล้วก็แท่นดัดให้โช้คมันหุบ ถามว่าไม่มีเครื่องมือทำได้ไหม จริงๆทำ <coughs> จริงๆก็ทำได้นะสมัยก่อนผมก็ไม่มีเครื่องมือหรอก แต่ว่ามันทำให้งานเราเสียเวลา ทำยากเกินไป ผมก็เลยมา คิดสร้างเครื่องมือเพื่อให้งานมันทำง่ายขึ้นให้มันเร็วขึ้นให้มันสะดวกขึ้น ก็วันนี้ผมก็ ขอจบการนำเสนอ3ข้อที่ควรรู้ ในการดัดโช้ค แผงคอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ